ไมล์แค่แปดหมื่นครับพี่ คันนี้ Isuzu Mu-x นะครับ สามจุดศูนย์ โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะครับใครหาอยู่คันนี้คือ All New Mu-X นะครับ สามพัน Ultimate Auto โฟร์ Wheel พี่นะครับผมบอกเลยว่ารถเนียนกริปนะครับ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ รถเพิ่งซื้อเข้ามาเมื่อวานนะ ใครสนใจนะครับ ไปชม detail รายละเอียดพร้อมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเนทออโต้นะ วันนี้ผมจัดตัว Mu-X นะครับ เป็นรุ่นใหญ่นะ น่าจะเป็นตัวท็อปสุดละนะ เป็น สามจุดศูนย์ โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะครับ เป็นตัว Ultimate ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวรถเนี่ยได้สีเทาสีบรอนซ์แบบนี้นะนะเลขไมล์คันนี้เพียง แปดหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ แปดหมื่น กว่ากิโลนะครับ พี่ได้ตัวแบบครบเซตเลยเนี่ย คือจบในคันนี้เลยนะ เป็นเครื่อง สามพัน ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ กับ Isuzu Mu-X นะ สามจุดศูนย์ Ultimate นะครับ ใครสนใจนะครับ โทรได้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่ามาเร็วไปเร็วแน่นอน คันนี้ราคาคาดการณ์นะ น่าจะ เก้าแสน ปลายๆนะครับ เพราะว่าดูที่อื่นเขาขายกันแล้วล้านกว่าล้านกว่านะครับ แต่ว่าเราเนี่ยต้องบอกเลยว่าเราขายถูกมากนะ คือผมถามทีมจัดซื้อมาแล้วเขาบอกว่าน่าจะอยู่ประมาณ เก้ากลางถึง เก้า ปลายนะครับ ถ้าในมุมมองผมนะ อาจจะเป็น เก้าแปดเก้า หรือ เก้าเก้าเก้า ประมาณนี้นะ แต่ที่อื่นขายล้านกว่าเลยนะ เพราะว่าคันนี้มันเป็นตัวท็อปสุดของ Ultimate นะครับ เป็น สามจุดศูนย์ โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะครับนะเลขไมล์แค่ แปดหมื่น กว่ากิโลนะพี่ รถสดๆ เครื่องนิ่งๆ เลยคันนี้ผมไปรับมาเองเมื่อวานตอนช่วงเย็นนะครับ ตัวท็อปสุดเลย รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งเครื่องใหญ่ขับดีนิ่งเนียนกริบนะครับนะใครสนใจก็โทรได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ผมบอกเลยว่าคันนี้มีคันเดียว คันนี้มีคันเดียวจริงๆนะ สามพัน ออโต้ขับสี่นะครับนะก่อนหน้านี้ที่มี สอง คันสีขาวสีเทาก็ไปหมดแล้วนะ อันนั้นเป็นตัวขับสองมี หนึ่งจุดเก้า กับ สามพัน ก็ขายไปหมดแล้ว แต่คันนี้ได้ขับสี่นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นเขี้ยวสองชั้นนะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมเขี้ยวสองชั้น แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ คู่เลยนะ เป็นเซ็นเซอร์วัดระยะให้สองฝั่งรวมถึงไฟตัดหมอกนะครับมีมาให้แล้วก็ตัวไฟด้านหน้าเนี่ยเป็น projector lens นะครับ พร้อม daytime running light นะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็กคันนี้จะได้เป็นขอบ ยี่สิบ ได้เป็นขอบ ยี่สิบ นะครับนะตอนนี้ก็รัดด้วยยางกู๊ดเยียร์นะขอบ ยี่สิบ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ตัวรถเนี่ยเพิ่งซื้อเข้ามาเมื่อวานนะครับ ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะครับ ล้อเป็นขอบ ยี่สิบ มันก็จะให้ความแบบว่ามันสปอร์ตอะอารมณ์เวลาเราขับมันจะดูสปอร์ตมากขึ้นนะ มันจะมีความกระด้างนะ ไม่นุ่มไม่ย้วยนะครับ ช่วงล่างทุกอย่างเดิมหมดนะ เพียงแต่ว่ารถคันนี้เพิ่งซื้อมายังไม่ได้ทำอะไรเลยสักอย่างเดียวนะครับ รถในสีเดิมทั้งคันหมดเลยนะครับ ถ้าดูโดยรวมก็ถ้ามีเก็บงานก็น่าจะมีแค่กันชนหน้านะ มันจะเป็นพวกเม็ดหินนะครับ แต่ภายในสวยนะ ตัวนี้ภายในต้องบอกว่าสวยมาก แล้วตัวฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ดิสเบรกสี่ล้อ มี rack หลังคา ติดฟิล์ม มีกันสาดคือทุกอย่างมีครบละ ทุกอย่างมีครบแล้ว นะครับ คิ้วขอบประตูกระจกเป็นโครเมียม นะครับคิ้วขอบประตูกระจกเป็นโครเมียมนะครับ นะตัวรถเดิมบางเลยพี่ เดิมบางเลยนี่โลโก้ด้านหลังครับสี่คูณสี่ไง โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะไฟท้ายตัวนี้เป็น แอล อี ดี เป็น แอล อี ดี หมดละ เป็น แอล อี ดี หมดเลยเซ็นเซอร์สี่จุดนะครับด้านหลังนะครับมีเซ็นเซอร์สี่จุดโลโก้ตำแหน่งทุกอย่างย้ายหมด นะครับใครสนใจก็โทรได้เลยนะครับศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับกับ Isuzu Mu-x นะครับ สามจุดศูนย์ นะครับ โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะครับตัวนี้เป็น สามพัน Ultimate ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับราคาคาดการณ์นะอาจจะเก้าปลายๆเนาะใครสนใจนะครับ ติดต่อได้เลยเนาะศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สามคันนี้อย่างสวย สวยจริงนะดูทรงดูสีนะอันนี้คือรถยังไม่ได้ล้างด้วยนะ รถยังไม่ได้ล้างด้วยนะรถมาแบบนี้เลยนะ พี่ดูสีดิ สวยไหม เนียนมากนะครับกระจงกระจกทุกอย่างแหลกหลังคาเนี่ยทุกอย่างเดิมหมด เสาวิทยุเป็นแบบ shark fin นะหรือว่าเป็นครีบฉลามนั่นเองนะครับรถยังไม่ได้ล้างจริงๆนะพี่ดูดิ เห็นไหม ไฟทับทงไฟทับทิมเนี่ยทุกอย่างเลยเนียนหมด นะมีกล้องมองหลังมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับมีตัวสปอยเลอร์มีอะไรให้อีก นะครับฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับเปิดง่ายปิดง่ายคันนี้ป้ายแดงมือเดียวไมล์เพียง แปดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้น ไมล์ แปดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับภายในก็จะได้เป็นโทนเบาะแบบว่า สีมันจะออกแบบเหมือนเปลือกไข่นะแต่ว่ามันจะเข้มหน่อย มันจะสีคล้ายๆเบาะ Fortuner ที่เป็น Sigma โฟร์ อ่ะแต่ว่าตัวนั้นมันจะจางกว่าตัวนี้มันจะเข้ม นะครับ แล้วก็ระบบแอร์นะครับก็จะมีด้านหน้าเนาะแล้วก็มีตรงกลางนะครับแอร์เนี่ยตัวนี้มันจะเป็นแอร์ราว นะครับแต่ว่ามันก็สั่งเปิดได้นะจากคนนั่งตอนที่สองก็คือตรงนั้นนะครับสั่งเปิดแอร์ได้ นะแล้วโครงสร้างตัวรถผมบอกแล้วว่าเดิมกริบ นะ เดิมหมดหัวนงหัวน็อตไม่มีแกะ ใครสนใจคันนี้นะครับก็รีบโทรเข้ามาได้เลยศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สามนะครับดูเม็ดองเม็ดอาร์ค เดิมอยู่ครบ นะครับสวยกิ๊บกิ๊บเลยคันนี้นะครับเป็นฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับรถป้ายแดงมือเดียวนะครับประวัติก็เข้าศูนย์มาไม่ค่อยบ่อยแล้วเข้าศูนย์มาประมาณหมื่นสองหมื่นโลนะครับแต่ว่ารถคันนี้ไมล์แค่แปดหมื่น ไมล์แค่แปดหมื่นนะครับมันเป็นตัวท็อปอะ มันเป็นตัวท็อปดูประตงประตูทุกอย่างสวยหมด นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเม็ดอาร์คนะครับรวมถึงซีลประตูเองก็ดีนะครับ เดิมหมดเลยแผงประตูก็จะเป็นหนังแบบสีเนี่ย นะแล้วก็ตัดด้วยสีทองทองนะสลับกับ gloss high black นะครับรวมมือเปิดเป็นโครเมียมคือดีไซน์ดีรถดูแพงมาก รถดูแพงมากนะครับ ด้านหลังก็จะมีปลั๊กแบบที่เสียบไฟบ้านแล้วก็ ยู เอส บี ให้สองพอร์ต นะครับตัวเบาะทุกอย่างมีบงมีบาร์มีอะไรให้หมดนะครับเวลาขึ้นลงตรงนี้มันก็จะสะดวก นะไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้สูงอายุนะครับสามารถโหนตัวเนี้ย ขึ้นได้เลยมันค่อนข้างแข็งแรง นะครับ ตัวปรับแอร์หลังอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวเบาะก็จะเป็นสีนี้ เนียนๆ สวยๆ นะครับ ตัวรถเนี่ยรับประกันโครงสร้างนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับ เราการันตีให้นะครับ นะเนี่ยรถเดิมเลย เบาะไฟฟ้า นะพวงมาลัย multifunction มี cruise control ให้ มี Adaptive Cruise Control อีกนะครับ มันจะมี <coughs> มันจะมีล็อกความเร็วธรรมดาใช่ไหม ตัวนี้ก็จะเป็นแบบวัดระยะ จับความเร็วตามคันหน้าอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ตัวกุญแจคันนี้ก็มีครบนะ จริงๆกุญแจมีเกินด้วย ได้กุญแจมาสามดอกนะครับ <coughs> อ่ะเดี๋ยวดูเลขไมล์นี่แปดหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบแปดกิโลพี่ Isuzu Mu-x สามจุดศูนย์ Ultimate โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะครับ ตัวหน้าจอก็เป็นตัวทัชสกรีนปกตินะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ แล้วก็ลวดลายตรงนี้มันก็จะเป็นสีทองทองนะครับ รวมถึงแอร์ก็จะเป็นแบบเป็นขั้นเปียโนนะครับ เวลาจะเปิดอะไรต่างๆ ก็ใช้แบบกดเอาอย่างนี้ กดขึ้นกดลงได้นะครับ พร้อม ยู เอส บี นะครับ แล้วก็เกียร์เนี่ยเป็นเกียร์เหมือนกึ่งไฟฟ้านะ คือเป็นเกียร์อัตโนมัติแหละนะ แต่ว่าลักษณะของเกียร์เออดีดูดีนะ ปรับเป็นเกียร์ Tiptronic ได้นะครับ มีบวกมีลบนะครับ รวมถึงมี Paddle Shift ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วยชะลอลงทางลาดชัน Traction Control นะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นปุ่มเปิดปิด Parking Sensor แล้วก็ Auto Start Stop นะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับ รวมถึงตัว Auto Brake Hold ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตัวเกียร์ โฟร์ มันจะมี two high four high นะครับ แล้วก็ four low นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็คือขับ สอง ตัวนี้ก็ขับ สี่ ในความเร็วสูง ตัวนี้ก็คือขับ สี่ ในความเร็วต่ำนะครับนะรถต้องยอมรับว่า detail ดี ดีไซน์ดี และราคาก็ เก้าแสนกว่าบาทพี่นะกับ สามจุดศูนย์ Ultimate โฟร์ ดับเบิลยู ดี คันนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม พี่ สามจุดศูนย์ Ultimate โฟร์ ดับเบิลยู ดี คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ